สวัสดีครับ ผม JEKUN นะครับ กลับมาแล้วครับ คุณกำลังอยู่ในเกมมือถือนะครับ ที่ชื่อเกม akinator นะครับผม เป็นอบังผู้อย่างรู้ครับ แบบประมาณว่า มันรู้และมันสามารถรู้ได้ว่าเราคิดถึงใครอยู่ แบบประมาณว่า เราเพียงแค่ให้ข้อมูลมันนิดหน่อย มันก็รู้แล้วว่าคำตอบของเราคือใคร ยิ่งพูดยิ่งงง เดี๋ยวจะเล่นเลยดีกว่า เกมนี้เล่นยามว่างได้ง่าย ๆนะครับผม กด play เข้าไปเลย มี Daily Challenge The most pay Canadian Woman ผมไม่รู้จักแคนาคนแคนาผู้หญิงแคนาเดียนสักคน <laughs> แล้วผมจะไปถามมันได้ยังไง ให้คำตอบออกมาเป็นในเนี่ยครับผม เป็นคนผู้หญิงแคนาเดียน อาจจะต้องชื่อดังด้วยเนี่ย เรามาลองเล่นเล่นกันเลยดีกว่าครับ เอาตัวแรกเป็นตัวอะไรดี เอาตัวแรกเป็น ผมนึกถึงคูริลินแล้วกันคูริลินดราก้อนบอลดูซิ มันจะรู้จักไหม ตอบตามความเป็นจริงนะครับผม อย่าไปแกล้งมัน มันถามมันถ้ามันถามแล้วมันใช่ก็บอกว่าใช่ไป ถ้าบอกว่าใช่แล้วไม่ใช่นี่ข้อมูลมันจะพลาดไปเลย มันจะตอบไม่ได้ จำไว้นะครับผมคำตอบในใจผมคือคูริลินนะครับคูริลินดราก้อนบอลคำถามแรก character ของคุณเป็นผู้หญิงไหม เป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหม ไม่ใช่ หัวล้านอย่างนั้นจะใช่ได้ยังไง character ของคุณ a real person เป็นคนที่มีอยู่จริงไหม ไม่ใช่ครับ เป็นการ์ตูนครับ มีผมสีดำไหม ไม่มีผมครับ ใช่ครับ ไม่มีผมครับ character มีผมไหม <laughs> ย้ำจังเลยสองคำถามเนี่ย Is your character from anime มาจากการ์ตูนใช่ไหม ใช่ character สีฟ้า คุรินใส่เสื้อผ้า ใส่เสื้อเหมือนโงกุลน่ะ สีส้มๆอ่ะ น่าจะไม่ใช่อ่ะ <laughs> เป็นโปเกมอนไปแล้ว character ของคุณเป็นโปเกมอนใช่ไหม ไม่ใช่ Character ของคุณสวมเสื้อผ้าไหม สวมสิครับ เริ่มเข้าเขาแล้ว Character from Dragon Ball ใช่ไหม ใช่ Character from Human Being น่าจะถามว่าเป็นมนุษย์หรือเปล่านะครับผม ก็ใช่นั่นแหละ ตัวละครของคุณปัจจุบันมีเมียหรือไม่ เอ้ย ขอโทษครับ มีภรรยาหรือไม่ ใช่ใช่หมายเลข18ไงครับ <laughs> เป็นไงล่ะครับผม ร้ายไหมล่ะ เอาไปเล่นกันเพลินๆนะครับผมเกมนี้ Standard ส่วนเงินที่อยู่หัวมุมด้านบนของจอก็เอาไว้ใช้ แต่งตัวให้ไอ้อบัง อับดุลคนเนี้ยครับ อับดุลเอ้ย ถามอะไรตอบได้ ได้ เดี๋ยวจะลองแบบตัวตนที่มีอยู่จริงบ้างนะครับผม เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังแล้วกัน ฮาร์ดล็อกเกอร์ ลองดู ตัวละครคุณเป็นผู้ชายหรือไม่ ใช่ <laughs> มาถึงก็มาจากนารูโตะเลยนะ ตัวละครของคุณมาจากนารูโตะหรือไม่ ไม่ใช่อ่ะ ฮาร์ดล็อกเกอร์ย้อมผมเปล่าวะ Is your character black hair ตัวละครคุณมีผมสีดำหรือไม่ น่าจะผมดำนะ เพราะเห็น มันมีคำตอบอยู่5อย่างนะครับผม yes ก็คือใช่ don't know นี่คือไม่รู้ no คือไม่ อ่านว่าอะไรเนี่ย probably probably อาจจะใช่ probably not ก็อาจจะไม่ใช่ ใช่ไปเลยแล้วกัน เหมือนผมดำอยู่ จะเอาเข้าการ์ตูนให้ได้ ตัวละครคุณมาจากดราก้อนบอลหรือไม่ ไม่ใช่เว้ย ตัวละครคุณไปโรงเรียนหรือไม่ ฮารุโกะน่าจะไปโรงเรียนนะ ตัวละครของคุณ มีน้องสาวคนเล็กหรือไม่ แกมีน้องสาวไหมเนี่ย ไม่มี ไม่รู้ ตัวละครคุณเกี่ยวข้องกับกีฬาหรือไม่ อาจจะมั้ง <laughs> ตัวละครของคุณสวมแว่นหรือไม่ ไม่สวม ตัวละครของคุณ เป็นนักเรียน high school ภาษาไทยน่าจะเป็นม.ปลายมั้ง ใช่ เอ้ยผิดแล้วผิดแล้ว หมายถึงยังเป็นอยู่ ไม่ใช่ละ ย้อนกลับได้นะครับผมย้อนกลับตรงลูกศร บนตัวคำตอบว่าเยสนะครับผม ตัวละครคุณเป็นนักแสดงหรือไม่ คิดว่าไม่ ตัวละครคุณแต่งงานหรือไม่ คิดว่ายัง ตัวละครของคุณ รู้จักคุณเป็นการส่วนตัวหรือไม่ เหรอ ไม่รู้หรอก เริ่มเข้าเขาแล้วตัวละครคุณคือยูทูบเบอร์ใช่ไหม ใช่ ใช่ตัวละครคุณเป็นเกมเมอร์ ตัวละครคุณเล่นฟีฟ่าหรือไม่ เหมือนเคยเห็นแกเล่นฟีฟ่าอยู่นะ ใช่แล้วกัน ไซแมนคืออะไรอ่ะ ตัวละครของคุณเป็นสมาชิกของไซแมน น่าจะไม่นะ <laughs> เริ่มไกลแล้วตัวละครคุณเป็นคน มาจากอังกฤษหรือไม่ ไม่ อะไรเนี่ย ตัวละครของคุณ มาจาก The Balkan Region ไม่ใช่แล้ว ตัวละครของคุณ เป็นคนโรมาเนีย ไม่ใช่แล้ว ฟินแลนด์นี่หนักเลยไม่ใช่ ไม่ใช่เดนิสก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนยุโรป ตัวละครของคุณไม่ใช่เป็นมุสลิมหรือไม่ไม่ใช่แขกเว้ย เออใช่ ฟีฟ่าวิดีโอเหรอ ก็เห็นเขาเล่นอยู่นิดนึงนะ เล่นกับไอ้คอร์สอะ ตัวละครของคุณปรากฏใน โปเกมอนเกมเมอร์โปเกมอนเกมเหรอ ไม่เคยเห็นแกเล่นอะ ไม่ดังในฟีฟ่ามอดฟีฟ่าวิดีโอ ไม่รู้แกเล่น Minecraft หรือเปล่า ตัวละครคุณ Make Minecraft วิดีโอ คิดว่าไม่ เออ เนี่ยแหละ หน้ากากสีขาว ตัวละครคุณ สวมหน้ากากสีขาวหรือไม่ครับ 29 คำถามเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าผิดนะ ลบแอปทิ้ง น่า รู้จัก Heartrocker ด้วยไม่ธรรมดาจริง อ๋อ เคยถามไปแล้วนะครับผม ผมเคยเล่น ผมเล่นมาบ้างแล้ว แล้วถ้าหากว่าเป็น คำตอบที่แบบเคยถามไปแล้ว มันจะไม่มีคะแนนครับ ก็วิธีเช็คก็กดไปที่ น่าจะตรงนี้นะ ไอชั้น1 2 3เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็หาไม่เจอช่างมันเถอะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเทสคนสุดท้ายละ เอาเป็น เมสซี่เจ เอ้ย เมสซี่เจ ผมเคยถามไปแล้ว เอาเป็นอะไรดีวะ เอาเป็นใครดี เอาเป็น เจมี่วาร์ดี้แล้วกันครับผมที่อยู่เลสเตอร์ อ่ะเล่นเลย ตัวละครคุณมาจาก YouTube เป็นยูทูบเบอร์ใช่หรือไม่ คิดว่าไม่อะ ตัวละครคุณยังมีชีวิตอยู่ได้ไหม ก็เห็นวิ่งป๋อเตะบอลอยู่ด้วย ตัวละครคุณแฮป คิดมีเด็กหรือไม่ เหมือนมีลูกหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ ตัวละครคุณอาศัยในอเมริกันหรือไม่ ไม่ใช่เตะบอลในอังกฤษ ตัวละครคุณเกี่ยวข้องกับสปอร์ตหรือไม่ ใช่ ตัวละครของคุณ คือนักฟุตบอลใช่หรือไม่ ใช่ ตัวละครคุณเกี่ยวข้องกับอังกฤษพรีเมียร์ลีกใช่หรือไม่ ใช่ โอ้ คำถามนี้ไวจัง ตัวละครคุณเกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ ตัวละครคุณ เตะให้อาร์เซนอลใช่หรือไม่ ไม่ใช่ อ่ะ มันจะครบลีกแล้วนะเนี่ย ตัวละครคุณ เตะให้เชลซีหรือไม่ ไม่ ตัวละครคุณเป็นคนอังกฤษหรือไม่ ใช่ ตัวละครคุณเป็นศูนย์หน้าใช่ไหม ใช่ ตัวละครคุณสีดำ ไม่ดำนะ ตัวละครคุณสวมชุดสีฟ้า สวมชุดสีฟ้าใช่หรือไม่ สวมสีฟ้า ไม่มีชุด ใช่ ตัวละครของคุณเล่นให้เลสเตอร์ใช่ไหมอ่ะกูว่าได้แล้วแหละ ใช่ ดูซิเป็นวาร์ดี้หรือเปล่า งอ ก็ไว้เล่นเพลินๆนะครับผมก็แบบประมาณว่าลุ้นว่ามันจะทายเราถูกหรือเปล่า แต่เราต้องไม่ไปโกงมันนะครับ แบบประมาณว่าถ้ามันถามมาตามความจริงแล้วก็ตอบไปตามความจริงว่ามันเกี่ยวข้องหรือไหมมันใช่เพื่อเป็นข้อมูลให้มันตอบเราได้ถูกต้องแม้แต่จาพนมผมก็มันยังทายผมถูกเลยอะเมสซี่เจมันก็ทายถูก เอาไว้เล่นกันยามว่างนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ก็จบด้วยเจมี่วาร์ดี้เนี่ยแหละ สวยดี สวัสดีครับ